Zombie Apocalypse.
อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบผมพี่หนึ่งอีกนะครับ วันนี้พี่หนึ่งมาเล่นเกมตลาดไทยในค่าย พี จี ให้ดูนะ เป็นเกมที่พี่หนึ่งชอบมากเลยนะครับ วันนี้อ่ะหมุนธรรมดาไปก่อนครับ bet สิบสองบาทนะพี่หนึ่งวันนี้จะพี่หนึ่งตั้งทุนไว้ หกพัน นะครับ หกพัน แล้วพี่หนึ่งจะถอนนะ ตอนนี้มีอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะวันนี้นะ เรามาดูกันนะครับ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะครับ ซื้อ free spin ได้ครับ เป็ด bet ขั้นต่ำสี่บาทนะครับอ่ะพี่หนึ่งขอซื้อ free spin ไปก่อนเลยนะครับ เก้าร้อย ครับ รอบนี้ เก้าร้อย ครับ ห้าตัวไปเลย สี่ตัวไปเลย สี่ตัวอยู่แล้ว ห้าตัวไปเลย ห้าตัวครับ กระตุกนิดหน่อย ห้าตัว สวยครับ ห้าตัวครับ free spin สิบสี่ รอบนะครับ อ่ะ เรามาดูครับว่า free spin ชุดแรกเราจะถอน เราจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้มี สองพันแปดร้อย นะครับ โอ้โห ของงามๆนะหนู อ่า โอเคครับ คูณหนึ่งไปเรื่อยๆ โอเค สวยครับ วายเปิดเยอะอย่างนี้เรียบร้อยครับ ซื้อไปเก้าร้อยนะครับ วายเปิดเยอะขนาดนี้ หมุนแรกครับได้มาห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ไอ้ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อไปเก้าร้อยยังขาดทุนอยู่สี่ร้อย สามร้อยสิบเก้าบาทนะ สามร้อยสิบ สิบกว่าบาท สิบห้าบาทนะ อ่า หกร้อยแล้ว โอเค แปดร้อยสี่สิบแล้ว แปดร้อยสี่สิบแล้วครับ โอเค big win ครั้งที่สองครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะ วันนี้พี่หนึ่งตั้งทุนไว้ประมาณ หกพัน นะ พี่หนึ่งจะถอนนะ ถ้าไม่ได้ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค กำไรแล้ว สิบแปด บาท อีกสิบ free spin นี่คือกำไรของของพี่หนึ่งนะ โอ้โห ว่าวหนึ่ง ว่าวสอง ว่าวสาม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ว่าวสี่ ว่าวห้า อะไรครับเนี่ย หก โอ้โห เจ็ด อะไรครับเนี่ย โอ้ จบแล้วครับ กำไร โอเค ได้อยู่ สี่สิบแปด บาท มาอีก โอเค มา อ่ะ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันสิบแปด บาทนะ ทุนเก้าร้อยพี่หนึ่งได้มา หนึ่งร้อย บาทนะ รอบนี้นะ ซื้อไปสิบสองบาท ได้มา หนึ่งร้อย บาทนะ อ่ะ หมุนเรื่อยๆ หมุนธรรมดาก่อนครับ ขอหมุนธรรมดากันนะ เป็นเคส เป็นเคสของพี่หนึ่ง ขอหมุนธรรมดาก่อน ไปไปไป ใครสนใจนะครับ คลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะขอสูตรบาคาร่าสูตรสล็อตหรือว่าเป็นกลุ่มนำเล่น วี ไอ พี ของบาคาร่านะครับ มีนำมาละสิบเซียนนะครับสิบรอบนะ สนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งให้ฟรีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นสูตรนะ ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับ วันนี้พี่หนึ่งลองมาลองเล่นให้ดูครับ เกมตลาดไทยครับ เกมเกมรักลูกรักของพี่หนึ่งได้เลย พี่หนึ่งนี่เล่นไม่เคยขาดทุนครับโหหมุนธรรมดาได้สามร้อยกว่าบาทครับ ตอนนี้ สี่พัน แล้วนะครับ ซื้ออีก เก้าร้อย ครับ ตั้งทุนพี่หนึ่งตั้งทุนไว้คือ หกพัน นะครับ ถ้าได้ หกพัน พี่หนึ่งจะถอนทันทีนะครับ พี่หนึ่งจะพอทันทีนะ ถ้าไม่ถึงพี่หนึ่งก็จะไปเรื่อยๆนะครับ มา สิบสอง free spin นะครับ ดูนะครับว่า สิบสอง free spin จะเข้ากี่บาทนะ ซื้อไป เก้าร้อย นะครับ เปิดแรกขอสวยๆเลย combo ยาวๆ ปลาหมึกไม่ได้อีก อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ว่าวไปหนึ่งครับ ว่าวไปสองครับ โอเค กล้วยไม้ลงมา โอ้โห กล้วยไม้ลงมา กล้วยไม้ไม่ลงครับ ห้าสิบ เจ็ดสิบแล้ว อะไรก็ได้ สวย คิวลงมา ตัวแพง คิวลงมา สวยครับ สวยครับ combo นี้สวย สวยครับ combo นี้สวยครับ เอาครับ ตอนนี้กำไรแล้วนะ กำไรหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับ ซื้อไปเก้าร้อยนะ ตอนนี้กำไรหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วนะ เหลืออีกเจ็ด free spin นะ ดูนะครับว่ารอบนี้พี่หนึ่งจะได้กี่บาทนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เบาสองแล้ว สามแล้ว สี่แล้ว โอ้โห ห้า เออ ไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้ ได้กำไรรอบละหนึ่งร้อยนะครับ รอบนี้เกือบได้สองร้อยนะ ได้ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ กำไรรอบนี้ อ่ะ พี่หนึ่งขอหมุนธรรมดาก่อนนะครับ เป็นเคสครับ เป็นเคส กดไม้ ได้สิบต่อ คิวลงมา คิวลงมา เต็มจอ หืม เสียดายวาย อืม อะไรครับเนี่ย เคไม่มาอีก อ่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะซื้อ free spin แล้วนะ ขอหมุนอีก สักหน่อย สวย สิบ สิบลงมา โอ้โห วันนี้จะแหลกๆหน่อยนะครับ กระตุกกระตุกหน่อยครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะ อืม เหลือสี่พันแล้ว อ่ะ ซื้อ free spin ก่อน เก้าร้อยนะครับ เหลือ สามพันสองร้อย นะ ซื้อ ซื้อ free spin ไป เหลือ สามพันสองร้อย นะ สิบสอง free spin นะครับ จะได้กี่บาทมาดูนะครับ อืม ขอให้ถึงเลยครับ เปิดนี้ขอให้ถึงเลย หกพัน ถอนทันทีนะ เราอย่าไปโลภมากครับ สวย อะไรก็ได้ โอ้โห เต็มจอ อันนี้อะไรก็ได้ ปลาหมึกก็ได้ โอ้โห โอ้โห เป็นไง คอมโบนี้ ซื้อไปเก้าร้อย แปดร้อยสี่สิบกว่าแล้ว อีกที เกือบได้คืนครับ เกือบได้คืน อีก สี่สิบสอง รอบนี้ คืนทุนนะครับ โอเค โอเค กำไรหน่อๆครับ รอบนี้กำไรหน่อๆครับ สวยครับ ไหลต่อ ไหลต่อครับ สวยครับ หืม big win รอบที่สองครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะ ตอนนี้กำไรพี่หนึ่งมาแล้วครับ สอง หนึ่งพันนะ เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้มาแล้วนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ โอ้ย สวย สวย ปลาหมึกลงมา ปลาหมึกลงมา big win รอบที่สองครับ mega win รอบที่สองครับ สี่ร้อยกว่าบาทนะ โอ้โห สวย วายเปิดด้วย เปิดไกลไปครับวาย รอบนี้ อ่า เหลือแปด เหลืออีกแปด free spin นะครับ ดูนะครับว่าจะว่าววนรัวๆหรือยังไง แต่ตอนนี้เงินถึง หกพัน แล้วนะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะพอแล้วนะ เปิดนี่น่าเป็นเปิดสุดท้ายแล้ว พี่หนึ่งจะพอแล้ว หืม วายเปิดไม่ทัน ไม่มีตัวหลังอีกเวนเอ้ย สามพันสองร้อยแล้วนะครับ รอบนี้ โอ้โห ย้ำอีกทีนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะ เดี๋ยวพี่หนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เว็บที่พี่หนึ่งเล่นอยู่ครับ มีหลายค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี จี หรือว่าเป็นโจ๊กเกอร์ หรือเป็นอะไรที่ดังๆครับ เว็บพี่หนึ่งมีหมดนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปขอรับสูตร รับสูตรบาคาร่า สูตรสล็อต หรือว่าจะเป็นกลุ่มนำ วี ไอ พี นะ คลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับ อ่ะ เปิดสุดท้ายครับ พี่หนึ่งจะไปถอนแล้วนะ ถึง หกพันเจ็ดร้อย แล้วนะ ตอนนี้ หกพันเจ็ดร้อย ถึงเป้าหมายของพี่พี่หนึ่งแล้วนะ อ่ะ วันนี้พี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ ติดตามชมพี่หนึ่งใน อี พี หน้านะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ในในเกมนี้นะครับ วันนี้พี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ